สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะวันนี้มาหาเห็ดเดือนห้าอีกแล้วจ้ะ มาที่กะเวลาเดิม แต่โดนเขาตัดหญ้าโดนตัดเห็ดไปสงสัยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจ้ะอันนี้มันเพิ่งเกิดใหม่จ้ะเนี่ย น้อยๆอย่างนี้ก็เอาจ้ะ โอ้โห เซ็งเลยอะ เขามาตัดหญ้ามาตัดเห็ดคนของคนเข้าป่าไปด้วยกันหมดเลย เนี่ยจ้ะ เลือกเอา เซ็งเลยอะ นี่กำลังเกิดใหม่เต็มเลยจ้ะ ยังไม่ทันเกิดโดน พวก ดูจ้ะฝนตกแต่ก็เอาจ้ะ จะได้ไหม ดูก่อน โอ้ได้อยู่จ้ะเอาไปนั่นเอา เพิ่งจะเกิดจ้ะเนี่ยจ้ะ โอ้โห มันเน่าแล้วจ้ะ ไม่เอาเอาแต่ที่อู้มันกำลังเกิดอีกเยอะเลย อู้ ต้องจับดูดีๆเลยจ้ะ อู้เพิ่งกำลังจะเกิด เห็ดเดือนห้าจ้ะ หรือว่า Maipilz จ้ะ โอ้ยังเกิดอีกเต็มเลยอ่ะอู้กูมา ว้า เยอะมาก อาทิตย์หน้ามาคาดว่าจะดอกใหญ่อยู่ โอเค ยังมาได้ทันกินอยู่จ้ะ เดี๋ยวมาดูดอกใหญ่กันจ้ะ ต้องหาแล้วเราจะอยู่ในดงหญ้าเลยเขาเนี้ย กินอร่อยจ้ะหวาน โอ้ ที่เน่าแล้วก็มีจ้ะ เอาแต่ที่ยังไม่เน่า อ่อนๆ นี่จ้ะเน่า เน่าแล้ว นี่ยังไม่เน่า เลือกเอา เนี่ย นี่อีกดอก อยู่ในดงหญ้า หญ้าเปียกมากก็เน่าจ้ะ เอาที่เอาได้ มันเกิดเยอะอยู่จ้ะ แต่มันเน่า น้อยๆ อย่างนี้ก็จะไม่เอาละ ไม่เอาละ อื้อหือ อยู่ในดงหญ้ามากก็เน่าจ้ะ เอาจ้ะ หาต่อ โอ้ ทุกคน ดูนี่จ้ะ แหวกหญ้ามาเจอดอกเบ้อเร่อเลย ไม่รู้จะเอาดอกไหนก่อน เอาดอกนี้ นี่งามๆ โอ้โห ยังอ่อนๆ อยู่เลยจ้ะ ที่แก่แล้วก็มี โอ้ ใส่ผิดตะกร้า สามดอกเต็มกำมือ ดอกนี้ ดูนี่จ้ะ ดอกนี้เน่าแล้วจ้ะ มันอยู่ในหญ้ามากจัด เลือกเอา ดอกนี้ได้ไหม พอได้อยู่ ก็ดอกนี้ แหวกหญ้า อยู่ในดงหญ้าแหวกจ้ะ แหวก ดูอีดอกนี้ ดอกเบ้อเร่อเลยแต่เน่าจ้ะ เอาไว้เป็นเชื้อ ก็ดอกนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ หลายดอกอยู่ เอาสองดอก ป่ารกจัดก็ไม่ดี เน่าจ้ะ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดอกนี้ก็ไม่ได้จ้ะ เน่า เน่าหมดจ้ะ เซ็งเลยอะ ดอกนี้ได้ไหมเนี่ย ดอกนี้ก็ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้ โอ้ ดอกนี้ยังงามอยู่ ดูดอกนี้ได้ไหม โอ้ ดอกเบ้อเร่อเบ้อเท่อไม่ได้แล้วจ้ะ นี่ก็ไม่ได้ โดนลูกน้อง ดูนี่ โดนตัด ทุกคนดูสองดอกนี้ว่าจะได้ไหม ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ มันอยู่ในหญ้าจ้ะ ดู โดนสกำ ดู จะได้ไหม มีสามดอกเนี่ย ได้ไม่ได้ โอ้ ได้อยู่ โอ้โห โอ้ ดอกนี้ โดน ดอกนี้ก็ไปแล้วจ้ะขา เอาดอกจ้ะ หาเหมือนหาทองคำเลยจ้ะ ขาไปหมดละ โอ้ ดูสองดอกนี้ อู้ แน่นตึก <laughs> เจออีกสองดอก ได้ไหม โอ้โห ลองผ่าดู โอ้ เดี๋ยวไปดูที่บ้านอีกทีจะเห็นดอกสวยๆ นี่จ้ะ ครึ่งตะกร้า โห หญ้ารกไปก็หายากอยู่จ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ไม่สบายจ้ะ ตอนเนี้ยก็ไม่ขอพูดมากจ้ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า